นี่ มึงอะไปซื้อข้าวแดกได้แล้ว กระดาษมันแดกไม่ได้นะเว้ย
ไม่รู้จะกินอะไรวะ กินอะไรอ่ะ
ข้าวขาหมูร้านเนี้ยโคตรเด็ดเลยนะเว้ยเนื้อฉ่ำมาก
เออ น่ากินดีวะ
เอาไปดิ เดี๋ยวกูไปซื้อใหม่
กินเลยกูไม่ค่อยหิวว่ะ
ไม่ค่อยหิว
กูอยากคิดงานให้เสร็จนี่หว่า คิดไม่เสร็จแล้วแม่งเหมือนมีอะไรติดๆอ่ะ
มึงทำถึงไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวกูช่วย
ตอนนี้กูก็ ขายหนังสือทำมืออ่ะ แล้วกูก็มีดนตรีสดในงาน มึงว่ากูรับวาดรูปด้วยดีปะ
ก็ดีนะ
หรืออะไรอีกดีอ่ะ
รับซ่อมหนังสือด้วยดีไหมล่ะ ยังไม่ค่อยมีใครเขาทำกันอะ
พี่แอบฟังว่าผมอะฮะ
ก็พวกเราอะคุยกันเสียงดังจะตายพี่ก็เลยอยากร่วมวงด้วย จริงๆเนี่ยพี่สนับสนุนไอเดียเราหมดเลยนะ พี่ว่างานของเราเนี่ยมันก็ดูน่าสนใจดีแล้วนะแต่ว่า พี่ว่ามันยังไม่ค่อยดึงดูดคนมาดูเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันยังเป็นงานใหม่ในมหาลัยแล้วก็คนยังไม่ค่อยรู้จักด้วย
เออ ก็จริง แล้วทำยังไงให้คนมาสนใจอะครับ
งั้นลองหาคนมาเชิญชวนให้คนมางานดูไหม เช่นพวก ambassador ในมหาลัยเงี้ย
นั่นแน่ชงเข้าตัวเองซะด้วย
จริงๆมันก็มีทั้ง4คนน่ะ จะเอามาหมดทุกคนเลยก็ได้
อืม ผมรู้จักแค่พี่คนเดียวเองอะครับ พี่ช่วยผมหน่อยได้ปะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จัดการให้ ยังไงพี่ก็ต้องช่วยทิวอยู่แล้วนี่
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ลองไปโทรหาพวกนั้นก่อนนะเผื่อจะได้นัดทิวให้ไปเจอ
ได้ครับ ไปกูด้วยนะเว้ย
พี่เขาไม่อยากให้กูไปด้วยหรอก
ทำไมคิดงั้นวะ
สบตากันเพียงไม่นานจะตกหลุมรักกันได้ไหม เวลาแค่เสี้ยวนาที จะเข้าใจคนเรายังไง หากมีอะไรคล้ายกัน ชอบทำอะไรเหมือนกัน ท่าทีที่เหมือนกันนั้น ทำให้ใจมันเร็วจริงเหรอ วันที่อ่อนไหว คงใกล้ๆที่เราได้เจอ
จริงๆคุยงานซีนแฟร์คุยในมหาลัยหรือร้านง่ายๆก็ได้นะพี่
คุยที่นี่แหละเพราะว่าหนึ่งใน ambassador เนี่ยเขาก็เล่นดนตรีอยู่ที่นี่ด้วย
ใครว่าไว้ ฉันไม่เคยจะไปสนใจ
แล้วคนอื่นนะครับ
ก็ เดี๋ยวคงมากันแหละ
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้น่าจะพูดว่ารัก